สวัสดีจ้า มื้อนี้กลับมาสวนผักยายนะจ้า เพราะว่ามาซื้อผักกวางตุ้งไปนึ่งใส่ปลา ผักเจ้าของเป็นเบี้ยอยู่ ต้องมาซื้อก่อนจ้า ยายลาวขยายแปลงผักจ้า เบิ่งจากมุมนี้ มันจะให้เบิ่งซ่าๆจ้า พุ้นน่ะ หอมแบ่งลาวก็กำลังสวย ของเปิ้นยังตะแปะอยู่ ต้องรอของเจ้าของขึ้นซะก่อน จั่งสิบ่ได้ซื้อ บักถั่วคือเป็นจั่งซั้น สิได้บ่ล่ะ อันนี้บักถั่วค่ะ <coughs> เจ็บคอ โอ้ เสียงดังก็ขอโทษด้วยจ้า มันติดถนนแหมจ้า อันนี้ก็คือ ซุมนี้เฒ่าแล้ว แปลงสิโละแล้วก็คือ คนซื้อไปกินก็คือมันเกิดดอกหลายชุดแล้วจ้ะ สิโละแล้วจ้ะ ยายลาวสิโละแล้ว อันนี้ลาวกำลังเฮ็ดแปลงใหม่จ้ะ นี่แปลงใหม่จ้ะ แปลงใหม่ หลายเติบจ้ะ แปลงใหม่ แปลงใหม่ แปลงใหม่
บ้านใดผู้บ้านไหน
อยู่ไสอะ
ถ่ายรูปปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บ
ถ่ายรูปผักนี่บ่
ถ่ายรูปเอาผักไปเบิ่ง
<laughs>
ไปคู
ว่าสวนอยู่บ้านติบัดนี้ <laughs> โอ้ ต้นบักใหญ่พุ้นน่ะ อันนี้คือสิโละแล้วเด้อจ้ะ นี่เบี้ยมันยายลาวปลูก สะออน ของเจ้าของปลูกซ่า เปิ้นปลูกซ่าคักปีนี้ คือขนาดกะทัดรัด แต่ได้หลายแปลง แต่ของเปิ้นนี่ยาวเวอร์จ้ะ นะ คุณยายเด็ดผัก ยายขยายได้ส่ำนี้แม่นบ่เนี่ย บ่ได้ขยายอีกแล้วแม่นบ่เนี่ย เต็มแล้วแม่นบ่ แปลงแหม แปลง ขยายเต็มแล้วแม่นบ่นี่ เท่านี้
ขยายเต็มแล้วนี่
สิปลูกแต่ผักอันกวางตุ้งนี่แต่ แม่นบ่ ปลูกแต่กวางตุ้งเลยแต่
เออ ปลูกแต่กวาง
อัน อ๋อ สิ
กวางตุ้งเบิด
กวางตุ้งกับต้นหอม ขายสองอย่าง
เออ
เอาเงินบ่หวาดบ่ไหว <laughs> ขายสองอย่างเอาบ่หวาดบ่ไหวล่ะเงิน โอ้ย คือยืนรออยู่ไกลแท้เนาะ มาเทื่อหนึ่งแล้ว หว่างแลงนั่น หว่างบ่ายๆ หว่างบ่าย 3 พู้น เห็นแต่หดน้ำอยู่พู้น ตากับยายเห็นแต่หดน้ำอยู่ไฮ่นา
ต้องมา
จากถามผู้เพิ่นสิกินพู้น ยายเพนเอาจักมัด
เอากี่มัด
อันนี้แปแล้วแม่นบ่ตา ซุมนั้นยังเป็นเขาเอิ้นว่าเบี้ยอยู่เนาะ ซุมนั้นเบี้ยแม่นบ่ ซุมนี้ ซุมนี้เป็นเบี้ยแม่นอยู่ สิเอาไปลงซุมนั้นแม่นบ่นี่ สิเอาไปลงแปลงว่างๆ นั่น
เออ ลงแปลงว่างๆ นั่น
เอาไปลงแปลงพุ้น ปลูกแต่สอง ผักหอมกับอัน ผักหอมกับอันอิหยังก็เขาเอิ้นกวางตุ้งติเหรอตา เอาเงินแต่ตายว่าเนาะ สองอันนี้ก็ได้ บักพริกกะสิบุย สนุกกิน
มันจะได้เงินพันสองพันหนึ่งเนาะ
<laughs>
เอาถุงมาใส่ เอา
ออกไปเบิ่งกันอยู่รถเขาก็ได้เด้ยายเพ็ญ พุ้นจ้า เพิ่นสอน ของเปิ้น
โอ้ย สวยใส่ปีใหม่โทรศัพท์แตก ได้เปลี่ยนหน้าจอ 1,500
เทื่อของเปิ้น เปิ้นสิปลูกผักหอมประมาณสองแปลงใหญ่ ซึ่งว่าขายแต่ละเทื่อแปลงหนึ่งก็สิได้เงินประมาณ
เสียดายเงิน 1,500 ซื้อ
2,000 กว่าบาท
เปลี่ยนหน้าจอนี่ไหม
2,000 กว่าบาทจ้ะ แต่ว่าปีนี้ แต่ว่าเปิ้นบ่แน่ใจว่าเปิ้นสิปลูกอีกมื้อใด มันเป็นอึกอัก เป็นอาการบ่ดี เป็นเจ็บคอ เป็นคือจั่งสิไข้อยู่บ่เซา เป็นหวัดแหมจ้า อากาศมันเปลี่ยน แต่ว่ารู้สึกว่าซุมนี้ใกล้สิได้โละแล้วเด้ ยายเพ็ญ นี่ซุมใหญ่นี่ แต่ก็ยังได้ขายอีกโดนอยู่ ก่อนสิโละ เพราะว่าซุมนั้นเห็นว่า ข้างหลังเจ้านั่นห้าแปลงนะ แม่น ลงใหม่แล้วนี่ นั่นอีกแปลงหนึ่งนั่นอยู่ข้างหลังเลยนะ นี่หลังนะ หันหลังไหม นั่น แม่นหัวตะแปะแล้วนี่นั่น
ซุมนี้ก็สิโละ
แม่น ซุมนี้ต้องโละอีกแล้ว เพราะว่าดึงขึ้น ดึงขึ้น ยามเบิดอีหลีก็คือต้องดึงขึ้น ดึงขึ้น เอาผักอันอื่นมาแทนมัน คือจั่งมันถืก ดินมันถืกปรับสภาพไว้งามแล้วไหม ไว้ดีแล้ว เอาผักแห้งมาลงก็สบายแล้วบัดนี้ แต่ว่าเปิ้นบ่ได้ปลูกผักอันนี้แล้วจ้ะ เปิ้นผักกวางตุ้ง เปิ้นบ่ปลูก เปิ้นปลูกผักแต่เจ้าของมัก ผักกาดแก้ว ผักหยังล่ะ กรีนคอส เรดคอส แล้วก็กวางตุ้งฮ่องกงบ่ กวางตุ้งจีนบ่ ที่เป็นอันต้นกลมๆ อุปุใหญ่ๆ คือจั่งอยู่นำชาบูแหมจ้ะ ค้างบักถั่ว เดี๋ยวเปิ้นพาย่างเบิ่งค้างบักถั่ว เปิ้นมารอบหนึ่งเปิ้นว่าสิมาขอเบี้ยบักพริกพุ้นบักหลายจ้า อยู่ทางพุ้น แต่ว่าก็เห็นยายกับตาลาวยากๆ อยู่ เปิ้นเลยบ่ได้ขอ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป พุ้นนะ อันนี้ถั่วพุ่มจ้า บ่รู้ คือว่าสิกินปลา โอ้ย อย่าว่าเพิ่นสิสั่งเถาะ บ่ คิดว่าบ่มีไผสั่งดอกค่ะ บ่แม่นไฟบังคับอีก นี่จ้า นี่เบี้ยพริกนี่ โอ้ย เว้าแนวเปิ้นมักในยายเพ็ญ บ่เบิ่งหมอลำพะนะ กับผู้หนึ่งบ่มักเนาะ โอ้ย บ่ต้องบอกก็รู้จ้า พุ้นน่ะ ป๊าด หน่วยอ้วนๆ จ้า แต่ว่าบ่สวย แต่ว่าแก่นๆ นี่ นี่บ่แม่นอันนั้นเด้จ้า บ่รวม บ่แม่นมานำรถนี่ติ รถนี่กำลังแล่นมานี่
แต่ว่าอยู่บ้านเขา เขาพากัน
เด้ <laughs> รถบักอันนี้ รถคุณเค รถคุณเคเขา เขามักม่วนอยู่แล้วเนาะ อีหยังก่อ กับเมียเขาแหม ไอ้บุ้งน่ะ ไอ้บุ้ง บ่แม่น เออ แม่น เมียเขาออกก่อนแล้วเนาะตา ไอ้บุ้งมันขายน้ำ โอ้ย ถ้าออกเป็นตาขี้เดียดให้ ถ้าออกจากสวนตาขี้เดียดให้วะ เบิ่งจั่งใดก็เป็นสดชื่นแหมจ้ะ เบิ่งบ่เบื่อ เบิ่งผัก เบิ่งหญ้า เบิ่งหยังซะ มันเขียว มันงาม ต้องรอให้ของเจ้าของเกิดซะก่อน จ้า สำหรับคลิปนี้เปิ้นก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ